สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านมาฟังเบิงมาเอาแนวทางกับปู่บ้านเชิมนะคะงวดที่แล้วมีตัวหนึ่งซุยตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมแปดหกหกแปดแต่ว่าเสียดายเลขมันออกตัวกลับนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขกลับหัวออกแปดเก้าเก้าแปดนะคะแต่บ่เป็นหยังนะคะงวดนี้ เรายังมีโอกาสอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะยังมีโอกาสได้ติดตามตัวเลขน้ำปูอยู่แอดมินก็เลยว่าจะลอง โตเอ่อโทรสอบถามเบิงเอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปกันค่ะท่านผู้ชมไปฟังไปรับชมรับฟังเบิงนะคะว่างวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมของปู่บ้านเชิมนะคะสิได้เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม
กราบนมัสการครับปู่
จ้าจ้าสาธุสาธุว่าจังไดน้อ
เป็นจังไดเนี่ยปู่
โอ้ย ก็ก็ก็อยู่จังซี่ล่ะผู้ขาก็อยู่จังซี่ล่ะ
วิ่งเข้าอยู่เนาะครับแต่ว่าจับคู่มันบ่ถือเนาะครับผม
เป็นไง จ้าแม่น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 วิ่งถึงอยู่แต่ว่ามันจับคู่มันอยากกันมันผิดตัวหนึง ผู้ขากันเน้นให้แปดแปดเนาะ
ครับ น่า
แปดแปดมันบ่เยอะ
น่าสิต่อฮอดเก้าเก้าแน่ก็บ่เนาะ
ออกแปดเก้า เออโอ้ยมันมันอันมันมันกันมันก็มาจังซั่นเนาะ
ครับผม
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ก็ได้พ่อใหญ่เอาไม้ก็ได้
ครับงวดนี้เฮ็ดแล้วบ่ครับปู่
ได้แล้วได้แล้วได้ได้ตั้งแต่ที่แรกพุ่นล่ะได้ตั้งแต่ที่แรกตอน
โอ้ยครับสาธุสาธุสาธุพลาดมันก็พลาดบ่หลายดอกครับพลาดหน่อยๆมันมีอยู่แปดหกแต่มันก็
มา
มันก็เป็นเลขเลขชุดเนาะครับผมกับบ่จักสิกลับหัวเนาะ
จ้า จ้า เออแม่นแม่นแม่น
ครับ
อัน งวดนี้แหละมันสิปังปังเป่งเป่ง
ครับโอ้ยสาธุสาธุสาธุครับปู่
งวดนี้งวดนี้แหละโอ้ยมันก็เข้าตั้งแต่นั้นเนาะผู้ข้าก็ก็ก็บ่รู้คือกันก็ ตามแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาให้นะผู้ข้าก็ตามเอาให้ตามครูบาเพิ่นเอาให้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่มันเอ้ย เอาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาเอาเอาเรียกวิ่งว่าล่ะพ่อใหญ่
เอาอยู่ครับผมเอาอยู่ปู่
เอาเอาวิ่งแต่ว่าจังหวัดที่มาบนมาลางนะแต่ว่าทั้งมามันมาแท้แน่นอน
ครับผม
เอาวิ่งวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
เออวิ่งหนึ่ง
ครับผมวิ่งวิ่งหนึ่งครับผม
แล้ว เดี๋ยวจับเออจับคู่ได้ไปนะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสามเนาะค่ะเนาะ
หนึ่ง จ้าหนึ่งหนึ่งบัดนี้
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็แล้วก็หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
จ้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าบัดนี้
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
จ้านั่นละเลขผู้ขาก็มีหาคู่ซะนั่นละ
อืมหา
หาคู่
งวดนี้ละสิ แต่ว่าผู้ขาที่เน้นไหนได้บัดนี้ได้
ครับผม
ค่ะ
เอา ฟันไปเลยหนึ่งเจ็ด มาแทนแน่นอนเลย
หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อาจารย์มีแนวมีแนวทางโอ้ปูปูมีแนวทางสามตัวบ่คะ
เพิ่นบ่เคย อาจารย์เพิ่นบ่เคยเอาเอาให้เด้บ่เคยเอาให้ผู้ขามีมีมีแต่เอาให้สองตัวจังซี่นะ
โอ้ค่ะค่ะปูค่ะ
เพิ่น อาจารย์เพิ่นบ่เคยเอาให้ว่านี่อันเอาเลขสามตัวไปในเด้อเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีแต่เขียนให้ซ้ำนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่า แนวผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็ตายแล้วล่ะว่าเพิ่นก็ตายแล้วล่ะ เพิ่นก็มอบมรณภาพแล้ว
อืม
โอ้เวลา
บัดนี้
เวลาปูเอาเอาตัวเลขมานี่ปูเฮ็ดจังไดครับผมนี่
เลขสุดเพิ่นนั่นแหล้วพ่อใหญ่
อืมแบบว่าเพิ่นเพิ่นบอกไปแล้ววันสาเพิ่นจังมรณภาพครับผม
เลข แม่นแม่น
โอ
เพิ่น้ตายแต่หลายปีแล้วเพิ่นบัดนี้เพิ่นเอาสูตรมาให้มาให้ผู้ขาแต่ที่กี้เพิ่นเพิ่นนี่เลขเพิ่นเพิ่นเห็นว่าได้ได้หน้าหลายธงแล้วนะ
ครับผมโอ้
ได้หน้าหกกิจธงหมดไว้แล้วก็ได้ให้ได้หยังอีกนะ
ครับ
บัดนี้ เพิ่นเพิ่นก็เลยมอบมอบมันตัวนี้ให้เพิ่นก็เลยมอบเลขตัวนี้ให้
ครับผม
เพิ่นก็เลยมอบเลขชุดเลขชุดนี้ให้ เพิ่นถือมาหลายแล้วนะที่จะกินกินกินกี่ห้างที่กินแล้วเพิ่นอันเพิ่นบ่ซื้อว่าว่าต่อไป
ครับ
กินแล้วเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นขี้คร้านเอาเงินแล้วก็ว่าได้นะ
ครับ
บัดนี้ หลวงพ่อเพิ่นก็เลยมามอบให้ผู้ขาผู้ขาก็เลยเอาเอาไว้นะถ้าได้บอกโยมบอกนั่นญาติโยมสุขุสุคนกันดอกนั้น
ครับโอ้ยสาธุสาธุสาธุครับปู
ลาคันแต่คันนึงก็เน้น หนึ่งเจ็ดนะนะพ่อใหญ่
ครับผมเดี๋ยวผมทวนอีกครั้งหนึ่งครับปู
จ้าจ้า
วิ่งวิ่งนี่ให้วิ่งหนึ่งเนาะครับผม
วิ่งวิ่ง
จับคู่ให้เป็นหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า
เออ แม่ แม่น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 จ้าแม่น
มีมีมีหาชุดคือเก่าเนาะครับปูเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เลขเลขของปู่บ้านเชิมนี่จะมีหาชุดคือเก่าครับผม
เลข
บ่หลาย
จ้าหาสุดงวดได้ก็หาสุดงวดได้ก็หาสุด
ครับ
ให้ ให้ครั้งเดียวบ่บ่บ่ให้หลายเที่ยเด้พ่อใหญ่ให้ให้เที่ยเดียวบ่ได้ให้ลำลีลำไรจังซี่นะ
โอ้ครับผมจะปล่อยมากครั้งเดียวก็จบเลย
อ่าบ่ได้บ่ได้อันนั้นกันอีกแล้วจังซี่นะให้แล้วก็ให้ผ่านจังซี่นะแต่ว่าทั้งเขามันเข้าแท้แน่นอนเลยแต่เขา
ค่ะปู่
ครับ โอ้ก็ถือว่าถือว่าหลักของปูมาถืออยังว่าเนี่ยก็ถือว่าหลักของปูมาถือว่าวิ่งแปดจับคู่ให้เป็นแปดสองแปดสี่แปดศูนย์แปดแปดแปดหกนี่คันขึ้นอีกแต้มหนึ่งนี่เป็นแปดเก้านี่เต็มเป๊ะเลย
แท้แน่นอนเลย เฮ้ยจ้า จ้า จ้า แต่ละ เดี๋ยวมันมันผิดมันผิดงวดนึงก็มันมันสิถึงงวดนึงหรอก
ครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะปูเนาะก็ผิดบ้างเขาบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่ากะของปูนี่ถือว่าผิดบ่น่าเกลียดนะผิดแบบแต้มเดียว
จ้า เออจ้ะ มันบางครั้งบางเที่ยมันก็เข้าเข้านักจังซี่นะเข้านักเข้านั่นจังซี่นะคันผู้มักเล่นเลขนี้ วิ่งไปเลยบ่บ่มีเสียจังซี่นะ
หมอมีพลาดเนาะครับผมเด็กวิ่งนี่เนาะปูเนาะ
วิ่ง บ่พลาดบ่พลาดบ่พลาด
อืม
ผู้ขาก็ให้มาตั้งแต่พุ่นได้วิ่งวิ่งเจ็ดโอ้ตะกี้กันกันกันเห็นตะกี้กันเห็นกันตะกี้คือเขาตั้งแต่หาสามพุ่นแล้วหาสามสามหาพุ่นแล้ว
ครับโอ้
หา
ยสาธุสาธุสาธุครับปู
ที่ที่เขา อัน จังจังซั่นแหละเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับผมเป็นว่าของปูนี่บ่มีโค้งสุดท้ายวันสาหายมาแล้วคือแล้วคือจบเลย
บ่มี ให้แล้วให้ให้แล้วให้แล้วให้เลยเลยบ่มีบ่มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง
ครับผมครับผมสาธุสาธุสาธุครับผม
นะบ่มี สาธุสาธุไอ้ติเรียกผู้ขาเด้อโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องสุขุสุคนด้วยอายุวันะสุขะพละปฏิปัตินาสสมบัติทุกการเถิด
ครับสาธ
สา
สาธุ
ุสาธุสาธุ
ธุค่ะ ค่ะนะคะท่านผู้ชม กาตัวเลขของปู่บ้านเชิมนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมก็ยังที่ได้รับชมรับฟังกันไปนะคะ ปู่ให้มาเทื่อเดียวในหนึ่งวีคเนาะพอเนาะ
แม่นให้เที่ยเดียว
บ่ให้พร่ำเพรื่อ นะคะ
บ่แม่นมันจะไปถามโค้งสุดท้ายอีกก็บ่มีให้ได้เพิ่นให้มาแล้วปล่อยแล้วปล่อยเรื่อย
บ่มี <laughs> บ่มีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเสียงวดที่แล้วให้เบิ่งนะคะ งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้านะคะ ปู่ไหมาวิ่งแปดมีแปดสอง แปดสี่ แปดศูนย์เน้นแปดแปดแล้วก็แปดหก นะคะเสียดายเนาะท่านผู้ชมมันออกกลับหัวนะคะ
มันกลับหัว
ออกกลับหัว
แม่น
ปู่ไหมาแปดหกเลขออกแปดเก้านะคะแต่ว่าก็บ่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นเนาะท่านผู้ชม
บ่น่าเกลียดเพราะเพิ่นเน้นให้แปดแปดขึ้นอีกแต้มเดียวเป็นแปดเก้าโอ้ยตัวเลขวิ่งนี่เพิ่นบอกว่ารับประกันมาแน่นอน
อืม เออ
มาแน่นอน
งวดนี้วิ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ เน้นหนึ่งเจ็ด เหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งเดิมเลย
แม่น
ตัวเน้น
แม่นอยู่
<laughs> ตำแหน่งเดิม
เป็นตัวที่สี่
อืมนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณากันเบิ่งเนาะแอดมินก็เอาแนวทางมาให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งพฤศจิเอ้ยวันที่หนึ่งธันวาคมมักกะจัดคัดกับบ่ว่ากันนะคะ
แต่ว่าผู้ใดมักเลขเมื่อยเลขแล่นนี่สามารถแล่นได้ปูว่า
เอาไปแลนได้เลยเนาะ
มั่นใจ
ไปแลนไปรูดได้เลยไผมีทุนแน่
แม่น หรือ แม่นอยู่คันคันแบบว่า เฮาบ่มักเลขแล่นจังซี่เฮาก็รูดเอาเรื่อยจังซี่นะครับท่านผู้ชม รูดเลย หนึ่งศูนย์จากหนึ่งศูนย์ฮอดหนึ่งเก้าจังซี่นี่ บ่มีพลาด
บ่มีผ่าน
แม่นคือของปูหนึ่งหันกันแม่นรูดเลยนั่น จากแปดศูนย์ฮอดแปดเก้านี่เข้าเป๊ะเลย
อืม นะคะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เน้นหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อ่าเอาสมุดปากกามาจดไว้นำนะคะ เดี๋ยวจะลืมเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ต้นวีคอยู่
แมน
นะคะ ยังอยู่ต้นวีคเดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนนะคะท่านผู้ชมเอาสมุดปากกามาจดไว้มักตัวใดก็วงเอานะคะท่านผู้ชมเนาะบ่มักตัวใดเฮาก็ไว้เป็นตัวกันมีทุนแน่กะเล่นเบิดก็ดีนะคะท่านผู้ชมเนาะคันมีทุนแน่แต่ว่าคันไผทุนหน่อยเฮาก็จะเออเอาแต่ตัวเน้นกับตัวมักเจ้าของนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะมักหนึ่งเก้า
แมน อื ม
หนึ่งเก้าแล้วก็เล่นตัวเน้นหนึ่งเจ็ดของปูนำนะคะกะสำหรับคลิปนี้ทางช่องไอสตาร์ชาแนลกับสตาร์ดาชาแนลนะคะก็ฝากท่านผู้ชมเนาะฝากไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งสองช่องด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินไปหาตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เมื่อยก็ไปครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นใจ เอฟ ซี คือกันยังรอถาเบิงอยู่แต่บางท่านอาจจะบ่เห็นคลิปพอเที่ยงกะท่านใดที่กดเข้าไปเบิงในช่องสตาร์ดาชาแนลเป็นกะให้กดเป็นที่ช่องสตาร์ดาชาแนลเลยครับเพราะว่าช่วงนี้พอเที่ยงถือปิดกันเนาะครับผมเนาะถือทาง YouTube เขาปิดกัน กะให้กดไปเบิงในช่องสตาร์ดาชาแนลแล้วก็กดเข้ามาวิดีโอวิดีโอจะแล่นขึ้นเลยครับอยากเบิ่งคลิปใดก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ของ week นี้ week นี้ week นี้เอาครับผมก็ยังแอดมินไอ้เพิ่นบอกไปละครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอากาศเริ่มจะหนาวแล้วครับผมขอให้รักษาสุขภาพกันสุขทุกคนขอให้มีโชคมีลาภกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงกับแอดมินไอขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันหมานกันสุขทุกคนสวัสดีครับ